สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำทีมนะครับ ขำๆนะฮะอันนี้เป็นทีมนะครับขำๆนะครับ ส่วน ไอเทมนะครับขอไม่เปิดเผยนะครับ มีคารินนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้สกอร์เริ่มอาทิตย์ใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ปี 2022 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาสัก 3 ตาเนาะว่าเจ้านี่เป็นยังไงนะครับเจอทีมคู่ปรับ 1 นะครับ speed นะครับ ก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ทีมนี้แล้วแต่ว่า เราเอาเขาลงไหมหรือเขาเอาเราลงไหมนะฮะใครลงก่อนก็ตามนั้นนะฮะใครลงก่อนนะครับ ก็ดูกันนะครับ ว่าใครจะลงก่อนนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ ชนะประมาณ 70-30 ครับ อัตราชนะทีมแบบนี้เลยนะ ถ้าใช้สัตว์ยอนฮีอะครับ พอชนะได้อยู่ แต่ถ้าเป็นสัตว์อีลีนก็ bye bye ฮะกลับบ้านเก่าแบบ 100% ครับ สู้ไม่ได้เลย เพราะว่าสัตว์อีลินคือใช่ป่าวะอีลีนนะครับไอเสือขาวอะ โอ้โห damage จัดจ้านมากครับ จัดจนแบบว่ายืนไม่อยู่อะครับ สัตว์แดงถ้าเจอนะครับ ชนะได้เกือบหมดนะครับ จะแพ้ก็โคเซตกับอีลีนนะฮะโคเซตไม่ค่อยเจอครับ ไม่รู้ทำไม แต่ก็มีคนเคยเจออยู่บ้างฮะแพ้แบบแพ้ยับเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูทีมต่อไปนะครับ โอกาสชนะทีมเดทอยู่ที่ 50-50 ครับ แล้วแต่ว่าดวงดีไหมนะฮะ ถ้าดวงไม่ดีก็แพ้เหมือนกันฮะทีมเดทถ้าทีมเดียวกันก็ใครถึกกว่าชนะครับ อันนี้เจอทีมแปลกว่าใส่อีวานมีคารินด้วยนะครับ ถ้าเราเอาคารินเขาลงช้ากว่าก็ เหมือนแบบคารินได้ฮิวได้ชุบอะครับ ถ้าคารินได้ชุบก็แพ้ครับ <coughs> คงเห็นกันบ้างครับ ว่าผมใส่อะไรเนาะจากที่มันขึ้นอยู่ฮะเพิ่มลดลดเพิ่มลดลดนะครับ แล้วก็น่าจะเดาได้ครับว่าตัวไหนใส่อะไรบ้างจาก status ที่เปิดอยู่นะครับ อ่าฮ่าฮ่านะครับ ไปดูมุมมองของแทโอดีกว่าครับ เขาไม่ใส่รถเกตหรอวะทำไมแบบว่ากูได้ ulti บ่อยมากอะแล้วถ้าเจฟได้ ulti บ่อยๆคือโคตรจะโกงอะ โคตรละโกงอะถ้าเจฟได้ ulti บ่อยๆอะครับ แล้วคือดูฝั่งนู้นดิเนี่ยดูได้ใช้แกะ คือแล้วถ้ามึงปล่อยเจฟ ulti คือแบบว่า ulti เจฟหมดไม่ถึง2วิมันได้ ulti อีกอะคือ จะเป็นโคตรละของความโกงนะฮะ ไอเทมชิ้นหนึ่งที่ต้องใส่นะครับในช่วงนี้เลยนะครับ patch ที่มีอย่างเงี้ยอยู่ครับ อันนี้คือ patch แทโอเพิ่งเข้านะครับของ Server Global ชิ้นหนึ่งเลยครับที่คุณควรจะใส่นะครับตัวหนึ่งอะฮะควรจะใส่เข้าไปเลยอย่างน้อยๆ2หรือ3ชิ้นเลยนะครับนั่นคือรถเกตครับ ถ้าไม่ใส่รถเกตจะดูความโกงของเจฟอะครับแบบเจฟผมเนี่ย เชื่อกูเห็นว่าเจฟกูได้ปล่อย ulti บ่อยมากเมื่อกี้ นะเอาแยะ แล้วอยู่2ตัวด้วยนะน่ะเจฟปล่อยไปนะตรงนั้นมี2ตัวน่ะคิดดูความโกงดิ มันจะโกงเบอร์ไหนอะ แต่ปัญหาคือคารินเว้ยเนี่ยถ้าว้าไปตีคารินไม่ทันแล้วมันได้ชุบอะ แพ้ยับเลยนะผมอะ ต้องลุ้นให้คามากระโดดไปหาคารินนะครับให้ไวเลย นะกูใบเขาอีกว่าคามากูใส่ของอะไร <laughs>
レッド、みんな燃やしちゃえ。
อยากให้คารินได้ชุบครับคารินได้ชุบคือผมแพ้ไงที่ผมบอก มันค่อนข้างครับคือถ้าเจอคารินแบบว่า มันก็ลุ้นนะครับคือมันจะมีบางทีที่แบบว่าตัวละครไม่ยอมตีคารินเลยครับแล้วคารินชุบ นะครับกว่าจะฆ่าตายก็โคตรนานแล้วครับแล้วแม่งเสือกชุบได้อีกนะฮะ นานหน่อยครับก็เล่นกันจนหมดเวลาครับเพราะมันเป็นทีมถึกอะครับ เก็บคามาลงได้ไหมถ้าได้คามาอีกตัวหนึ่งก็จะได้แต้มเพิ่มบวก1นะครับ <laughs> กูยังอยากได้แต้มบวก1อีกเหรอวะเนี่ย <coughs> ใช่ไม่สบายครับ เพิ่งหายจากโควิดครับอาการคันคอนี่สุดตีนจริงๆครับยอมรับว่าขอโทษสำหรับคำหยาบคายครับอาการคันคอคือสุดๆครับตอนหายใหม่ๆคือไอแบบเสมหะเป็นเลือดทุกเช้าที่ตื่นนอนนะครับ หรือแบบว่าไปคายเสมหะในแบบ เวลาไออะครับไอออกมามันจะเป็นเลือดครับเสมหะมีเลือดมีเศษเลือดติดตลอด นี่คือโควิดนะฮะเพิ่งเป็นมาแม่งโคตรทรมานเลย แล้วแบบว่ากินอาหารคือจมูกมันยังพอได้กลิ่นครับแต่ว่าลิ้นอะแทบไม่ได้รสชาติเลยครับ คือกินแบบว่าใส่น้ำปลาในอาหารลงเอ้ยไม่ใช่ใส่ซอสเห็ดหอมครับลงไปแบบ คิดว่าแม่งปกติน่าจะโคตรเค็มครับแต่กินแล้วมันคือไม่เค็มเลย อันนี้เจอทีม ฝึกธรรมดานะครับแหมถ้าผมเล่นทีมเดสทีมนี้ชนะในไม่ถึง3นาทีฮะ2นาทีก็ชนะละ แป๊บเดียวครับทีมเดสจริงต่อให้มีคารินกูก็แป๊บเดียวจริงฮะชอบมากเลยเนี่ยรูดี้อยู่หน้าเนี่ยไม่มีเจฟ โคตรชอบเลยนะครับถ้าเล่นทีมเดสนะ อันนี้ก็ต้องลุ้นครับอย่างที่บอกว่าถ้าตัวละครเราไม่ตีคารินเลยครับแล้วเราตีเขาตายแล้วคารินได้ชุบก็แพ้ครับ และอีกอย่างหนึ่งมันชอบฮิวครับคือถ้าเล่นถึกด้วยกันแล้วแบบว่า เจฟไม่ค่อยได้ ulti ไหนเห็นปะเจฟผมจะไม่ได้ ulti เลยครับมันจะไม่มี damage พอจะไปฆ่าฝั่งเขาครับแล้วดูดิ นะดูเซอินไถดิโอ้โหรูดี้กูเลือดไหลเป็นน้ำเลย อ่ะเนี่ยฮะอันนี้คือน่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าแพ้ทุกอย่างครับเจฟแทบไม่ได้ ulti เลยเห็นปะนะดูดิ เจฟได้ ulti ที่ไหนอ่ะเนี่ยดูโอ้โห นะครับเจฟไม่ได้ ulti เลยครับ ดูสภาพแล้วกัน ถ้าเจฟได้ ulti อะโกงครับแต่ถ้าเจฟไม่ได้ ulti กากครับ เนี่ยเจฟไม่ได้ ulti เลยแล้วมันล้างเซอินไม่ได้ไงแล้วถ้าแบบ เซอินมันเนี่ยเต็ม10ตลอดครับแล้วเจฟไม่มีใครล้างเซอินได้เลยอ่ะแล้วผมก็แพ้ไง นะครับ ลูดี้ตายยังวะ ยังไม่ได้ดูครับโมตโม คือเนี่ยช็อตคือเขาเซตทีมได้ดีมากครับเซอินมุดตลอดแล้วเจฟไม่ได้ ulti เลยแล้วก็คือถ้าเจฟไม่ได้ล้างเซอินก็ผมก็แพ้ไง นะครับแต่ถ้าเจฟได้ ulti สักครั้งหรือ2ครั้งนะครับแล้วมันล้าง buff เนี่ยล้าง buff ของเซอินออกสักครั้งหนึ่งโหชนะใสๆเลยครับ เรียบร้อยครับ1ศพนะฮะ แล้วไงครับเขาฮิวได้นะฮะเดี๋ยวดูแม่งฮิวตู้มเลือดหนึ่งครึ่งหลอดนะ สุดท้ายผมจะแพ้เลือดครับถ้ายืนกันไหวไม่มีใครตายผมก็แพ้เลือดอยู่ดีครับ ตัวแรกที่ต้องเอาลงคือคารินนะฮะแต่มันเสือกตีคามาไง เฮ้ยเอส ulti ล้างแล้ว มันเซอินไม่ได้หายตัวอยู่เนี่ยพอล้างปุ๊บเนี่ยฟินครับฟิน พอหายตัวโดนล้างเห็นป่ะเนี่ยเมื่อกี้หายตัวโดนล้างนะครับ นี่คือความโกงฮะ น่ะลุมกระทืบคารินแต่ผมอยากให้กระทืบคามามากกว่าเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้วครับต้องฆ่าลงอีกตัวหนึ่งเพราะถ้าคารินตายคารินตื่นมาคารินแม่งฮิวอีกนะครับ แพ้ครับเห็นไหมแพ้เลือดบอกแล้วแพ้เลือด เอากันไม่ลงแล้วก็แพ้เลือดครับ เนี่ยแล้วถ้าไปฆ่าคารินตอนเนี้ยไม่อยากเลยครับเพราะว่ามันตื่นมามันฮิวไง ได้ ulti ลูก ulti ดิ ulti แต่มันฆ่าคารินไงแล้วดูดิเหลือ6วิถ้าคารินตายตื่นมาปุ๊บแม่งฮิวแค่นี้กูก็จะไม่ชนะเลือดอยู่แล้วครับ นั่นคือความโหดร้ายฮะจริงๆกูแพ้เห็นไหมครับ
ちょっと休むね。
คือถ้าเจอแบบนี้ลุ้นอย่างเดียวครับฆ่าคารินได้ก็ชนะต้องฆ่าคารินก่อนแต่ว่าไม่ได้ใส่ไซอินลงไปไง ลำดับ skill ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกฮะอัตราชนะ 70-30 ครับมาดูกันว่าเขาสัตว์เลี้ยงอะไร speed นะครับไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ส่วนใหญ่เจอยอนฮีฮะเจอโคตรบ่อยเลยยอนฮี นะฮะเป็นไงฮะชนะทีมนี้ด้วยนะฮะทีม speed คืออัตราชนะ 70-30 ครับแต่แพ้ speed ที่มีสัตว์เลี้ยงแดงบวกอะฮะอันนี้ยอมรับครับสู้ไม่ได้จริง โดยเฉพาะอีลีนฮะอย่างที่บอกอีลีนคือไหลเป็นโจ๊กเลยครับ อ๋อแพ้ทีมหนึ่งครับทีมที่ใส่ S ค่อนข้างแพ้ฮะทีมใส่ S ไม่รู้ดิคือแบบเจอ S กับไอรีนมาปุ๊บคือหูแม่ง ไหลเป็นน้ำเหมือนกัน แถมไหมแถมนี่ประมาณ9นาทีเดี๋ยวแถมให้อีกตาหนึ่งนะฮะ จะเลิกอัดแค่นี้นะครับ ก็อยากอยู่ให้ดูผลลัพธ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าแม่งนานนะครับ เดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์จากสกอร์ข้างๆแทนนะครับว่ามันยังไงนะฮะ
その程度の力で僕に挑んできたの？
อ่าฮะนะฮะ ต้องเซ็นเซอร์ชื่อคนที่ตีด้วยปะวะ ขอ ไม่เซ็นได้ไหม
その程度の力で僕に挑んで、その程度の力で
<laughs> นะครับก็ขออนุญาตนะฮะ ก็เกมนะครับเป็นเกมเนาะเกมออนไลน์นะครับยังไงก็นะไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะ แค่ตัวละครกับการตี PVP นะครับเมื่อ เจอทีมที่ใส่คารินลงมานะครับคือจริงๆเอาอลิสมาใส่ก็ได้ครับถ้าช่วงนั้นไม่เจอทีมที่มีเซอินเยอะๆครับอลิสดีกว่าลูดี้เยอะเยอะเลยครับอลิสนะฮะแต่ว่าอลิสผมมันเวล48ไงไม่ได้ซื้อเศษมาอัพนะครับมัน ก็เลยไม่ค่อยอยากหยิบมาใช้ก็เลยลูดี้ดีกว่าแต่ถามว่าเอาจริงๆครับถ้าช่วงที่คุณอยู่ ไม่มีตัวละครที่เป็นเซอินนะครับ เอาแค่เซอินตัวเดียวก็พอครับใส่อลิสลงไปเลยแน่นอนเถื่อนมากครับ สู้กับทีมคิวเมื่อกี้ก็ชนะครับชนะขาดด้วยครับ คิวแล้วไงฮะใครแคร์นะฮะขอแค่มีอลิสจริงๆเนี่ยเขาไม่มีตัวดักครับถ้าเขาเปลี่ยนแทโอเป็นเซอินผมแพ้นะเอาจริง เพราะว่าเซอินมันน่ากวนตีนมากครับ แล้วก็ถ้าเขาให้ คามาครับใส่3นะครับเราเพราะว่าเจฟจะแทบไม่ได้ ulti เลยแต่เนี่ยเจฟยังได้ ulti อยู่นะครับ น่าจะใส่ไม่เยอะครับระหว่างเจฟโดนตีแบบมันยังมีโอกาสได้ ulti ใสๆครับชนะใสๆนะฮะ โหขนาดกูไม่มีฮิวเลือดแทบไม่ลดนะฮะยังไม่ได้กดสัตว์เลี้ยงด้วยซ้ำนะครับฝั่งนู้นเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ คืออ่านจาก skill ไม่คิดว่าแทโอจะโกงอะจริงๆนะอ่าน skill แล้วมันก็เฉยๆนะครับแต่เสือกโกงมากเลย ตอนแรกๆใช้งานก็งั้นๆครับแต่เอาแบบใช้งานสักพักหนึ่งรู้สึกว่าโอ้แทโอโคตรโกงเลยครับ ไม่รู้ทำไมถึงโกงครับ
みんな燃やしちゃえ。
เหมือนแบบว่ามัน reset skill เร็วแล้วมันทำให้ติดอะไรอะไฟฟ้าติดบ่อยมากนะครับ เฮ้ยรูดี้ไม่ได้ล้างว่ะไม่เป็นไรครับรอเจฟของเขาหายไปแล้วค่อยล้างดีกว่า อย่างนี้แหละครับแจ่มแมวนะฮะ
レッド、みんな燃やしちゃえ。
เป็นไงครับ แจ่มไหมฮะทีมเนี้ย นะฮะ แจ่มสิครับบอกเลยว่าแจ่มมากนะฮะ โคตรแจ่ม ผมเป็นคนชอบเล่นทีมเดทครับผมชอบพี่คริสนะฮะ ล่าสุดได้รางวัลกิจกรรมนะครับเป็น art book นะฮะก็ เชียร์พี่คริสนะครับแต่ว่าแปะรูป ท่านลินนะฮะเรียกท่านลินนะครับเพราะว่าเป็นจักรพรรดินีนะฮะท่านลินหน้าแบ๊วแบ๊วมากเลยนะฮะ
その程度の力で僕に挑んできたの？
แต่ว่าตัวละครที่ชอบนะฮะคือพี่คริสนะครับพี่พระคริสนะฮะชอบมากครับ มีปัญหาเดี๋ยวเดทใส่หน้าเลยนะครับ ใช่ครับ ใครมีปัญหาพี่คิดบอกว่าเดทใส่หน้าแม่งเลยนะฮะสุดยอดปะล่ะ นะเจอทีมอะไรเดี๋ยวจะให้ดูแค่สกอร์นะครับ
その程度の力で僕に挑んで。
ทีม speed นะฮะไม่เป็นไรดูก็ได้ครับว่ามันชนะจริงไหม นะฮะตอนนี้ 4-1 นะครับสกอร์ก็ประมาณนี้นะฮะแพ้ไปตาหนึ่ง สัตว์เลี้ยงยอนฮีนะครับอัตราชนะ 70-30 ครับถ้าเจอยอนฮีเนาะ ก็มีแพ้บ้างครับแต่ส่วนใหญ่ไม่แพ้ครับ อยากเจออีลีนนะฮะคนใส่อีลีนนะฮะไม่ค่อยเจอครับแต่เจอคือแพ้เลยครับแพ้ยับด้วยฮะยูยี่เลย คือถ้าใส่อีลีนมาแม่งเถื่อนมากดูดิ speed แล้วไงใครแคร์นะฮะเป็นไงอะดูดิดูดิ ไหวปะล่ะน้องเอ้ย บาย บายบายนะฮะบายบาย บายบายนะฮะบายบายนะฮะ แทโอยังไม่50นะฮะ ถ้าแทโอ50เถื่อนกว่านี้อีกฮะ แทโอเพิ่งจะ40ครับเอาจริงๆคือแทโอครับระยะใช้งานได้เท่าที่ผมคำนวณจาก skill คือ50ครับ คือ50ผมคิดว่าแม่งโคตรจะเถื่อนอะแค่40มันยังเถื่อนขนาดเนี้ย <coughs> ไม่น่าเกมมันถึงแบบว่าจัดกิจกรรมให้เปย์แบบว่า คน เนี่ย ชนะได้ปะวะ แปลกว่ะทีมแปลกครับไม่เคยเจอคนใส่อลิสเข้ามา มันน่าจะพอยื้อการสู้กับทีมนี้ได้อยู่มั้ง ยอมรับครับทีมเขาแปลกมากแล้วเขามีสัตว์ยอนฮีเจาะเกาะผมเรื่อยๆแล้วเขาฮิวได้ด้วย อันนี้ทีมแปลกครับ ไม่รู้ดิไม่ค่อยได้นั่งเฝ้าหรอกแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างแปลกเพราะว่าไม่ค่อยเจอครับ ก็ขอดูเลยนะฮะว่าจะแพ้จะชนะแม่ง14นาทีแล้วอะ คือไม่อยากอัดคลิปนานนะฮะ ชนะได้ปะวะ คือโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรอะไหลเป็นน้ำเลยรู้ดิโอ้โห โดนอะไรเข้าไปวะ เชี่ยไหลเป็นน้ำเลยอะ นั่นเลือดหรือน้ำคุณพระอาจจะตายแล้ว เจฟโอ้เจฟเจฟ เชียร์มันเชียร์มวยโอ้โหถ้าเจฟได้ปล่อยเมื่อกี้นะ3ตัวล่วงแน่นอนเจฟเอาเจฟโอ้โห ปล่อยเลย นั่นแหละแทโอตายสบายใจแล้วมึง อย่าฮิวฆ่าเขาก่อนเขาได้ฮิวไม่ก็ไปลด ulti เขาเฮ้ยใครก็ได้ไปลด ulti มันหน่อยดิอลิสอะ แม่งได้ฮิวโอ้ดูดิดูเลือดแม่งขึ้นมาประมาณ 25% 25-30 เปอร์ แม่งเอ้ยคามาไม่กระโดดไปนะฮะสารภาพครับคามาใส่สองรถเกตครับ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ ไปกดแคปอีกอันนึงขึ้นคลิป อัดอยู่ ก็ไปกดแคปอีกเอ้า ค้าง ชนะครับใสๆเลย ใสไหมฮะ ทีมนี้ดีครับทีมนี้ดีโคตรใสครับจริง ของนะไม่ต้องบอกครับ <laughs> แดงบวก20ทุกชิ้นนะฮะแต่ว่าใส่อะไรปิดเป็นความลับนะฮะ <laughs> แดงประดับไม่เต็มครับประดับกับ ของรักบวกไม่เต็มนะฮะ ประดับมีบวก17อยู่บ้างครับ17 18ก็มีบ้างครับ ของรักก็มีไม่เต็มอยู่2ชิ้นนะฮะ เนี่ยฮะชนะ6แพ้1นะครับ